ซึ่งผู้เจ้าบอกเหตุเสื่อมของภิกษุนะก่อสร้างคุยนอนคลุกคลีปรารถนาเลวคบมิตรชั่วหยุดเลิกเสียในระหว่างได้คุณวิเศษเพียงเล็กน้อย ก่อสร้างเนี่ยพระไปก่อสร้างเต็มเลย นะเหตุเสื่อมของภิกษุอยู่แล้วนะมีความพอใจในการก่อสร้าง นะ แต่เราจะพูดยังไงไปพูดเขาก็บอกว่า เขาทำตามอาจารย์เขาแต่เราบอกว่าพระตถาคตห้ามเอาไว้ นะ ว่าภิกษุถ้ายังไม่บรรลุผลแห่งการภาวนาเสื่อมนะ จะตกล่วงจากธรรมวินัยก็ไม่เชื่อผู้เจ้ากันเอง เขาไม่ได้ศึกษาคำผู้เจ้าโดยตรงนี่โยม นะเขาปฏิเสธคำผู้เจ้าซะแล้วแต่ไปฟังแต่คำอาจารย์ตัวเองไปเรื่อยๆอย่างเนี้ย นะก็ปิดกั้นความรู้ตัวเอง นะดังนั้นก็มีเหตุปัจจัยตั้งหลายอย่าง นะ ซึ่งมันจะส่งผลในระยะยาวของตัวเองอยู่แล้วอย่างนี้ เพราะนั้น <coughs> เหตุปัจจัยต่างๆเนี่ย นะก็ มันอยู่ที่ว่า เราช่วยกันเดินตามพระตถาคตไหมแล้วก็ จะบอกว่าเป็นอริยะแล้วก็ ลาสิกาไปได้เนี่ยมันก็จะมีพระสูตรที่พระเจ้าบอกว่า ผู้ที่ประพฤติอริยมรรคมีองค์8มาตลอดกาลยาวนานเนี่ยนะไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ที่จะเวียนกลับไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ถ้าดูจากที่พระเจ้าตรัสนี้ก็แสดงว่าตลอดกาลยาวนานเนี่ยไม่ได้ประพฤติมรรคแปด หรือประพฤติมรรคแปดแต่ประพฤติผิด ไม่ตรงตามที่ พระองค์ได้ตรัสเอาไว้ เพราะมรรคแปดเนี่ยในอีกพระสูตรหนึ่งพระองค์บอกว่าจะให้ผลแน่นอนไม่มีการไม่ให้ผลนะถ้าได้ประพฤติถูกแล้วเนี่ยนะโดยพระองค์เทียบกับยาถ่ายในทางโลกนะ ยาถ่ายในทางโลกเนี่ยให้ผลบ้างไม่ให้ผลบ้าง แต่วิเรจนังยาถ่ายอันเป็นอริยะคืออริยมรรคมีองค์8เป็นสิ่งที่ให้ผลแน่นอน 100% ทำน้อยได้น้อยทำมากได้มาก นะ ดังนั้นตลอดกาลยาวนานขนาดนี้ถ้าเขาได้ประพฤติมรรคมีองค์8อย่างถูกต้องเนี่ย ต้องให้ผลแน่นอนนะ และถ้าให้ผลแล้วเนี่ย ก็จะไม่มี จะไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้ที่จะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะนั้นก็ต้องกลับไปดูตัวท่านของท่านเองนะ แล้วก็พิจารณาโดยคำพระตถาคตนะ จริงๆก็จะมีอีกหลายพระสูตรอ๋อคำถามที่สอง คำถามที่สองเรื่องของธุดงค์ใน ป่าคอนกรีตอะไรเนี่ย คือธุดงควัตรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของ การมาเดินหรือการจาริกไป แต่ธุดงควัตรเป็นข้อปฏิบัติเช่นถือผ้าบังสุกุลถือผ้าสามผืน ผู้ที่เดินอยู่เนี่ยถือผ้าสามผืนไหม หรือว่ามีจีวรเกิน3ผืน นะฉันอาสนะเดียวไหม คือฉันมื้อเดียว ก็เห็นฉัน2มื้อก็เกินมื้อเดียวแล้วก็ไม่มีธุดงค์ข้อนี้ ฉันภาชนะเดียวไหม คือฉันเฉพาะในบาตรไม่มีภาชนะสองนะ ถือผ้าบังสกุลไหม ผ้าที่เขาทิ้งแล้วผ้าห่อศพอย่างนี้นะผ้าย้อมด้วยน้ำฝาดไหมก็ไม่ได้ย้อมด้วยน้ำฝาด เนี่ยผ้าย้อมน้ำฝาดต้องออกสีอย่างนี้ ย้อมจากเปลือกมังคุดกับแก่นขนุนนะไม่ใช่สีแชดๆแบบสีวิทยาศาสตร์ย้อมกัน นะ ซึ่งพระองค์ตรัสไว้ในปาติโมกข์เนี่ย อันหนึ่งภิกษุได้จีวรมาใหม่ พระเนี่ยได้จีวรมาใหม่ พึงถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสี3อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งคือของเขียวคลามก็ได้ตมก็ได้ของดำคล้ำก็ได้ ถ้าภิกษุไม่ถือเอาวัตถุสำหรับทำให้เสียสี3อย่างอย่างใดอย่างหนึ่งใช้จีวรใหม่จะถูกปรับอาบัติปาจิตตี นะ ดังนั้นถ้าพิจารณาตามพระวินัยแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตรงตามพระวินัยนะ ไม่ได้ตรงตามธุดงควัตรที่พระเจ้าบัญญัตินะ การอยู่โคนไม้การอยู่ป่าอยู่ป่าช้านะอยู่ที่แจ้ง นะการถืออิริยาบถสามยืนเดินนั่งอย่างนี้ ตัวนั้นนะตัวข้อปฏิบัติไม่ใช่เป็นการเดินเที่ยวไปเที่ยวไปอย่างนี้ นะ นี่ธุดงควัตรจริงๆเป็นอย่างนี้เข้าใจนะ เนี่ยพุทธวจนะเนี่ย เราอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องยากหรือมันคือเรื่องจริง นะจะเป็นตัว มาตรฐานเลย เวลามีข้อสงสัยอะไรเนี่ยกลับไปหาคำพระตถาคต พระองค์บัญญัติไว้หมดเรียบร้อยแล้วไง แล้วก็จะเรียกว่าเปิดธรรมที่ถูกปิดเราจะโล่งเข้าใจโอ้ใช่ใช่มันเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็จะเข้าใจเหตุปัจจัยต่างๆทั้งหมดนั่นแหละ พระศาสดาเราละเอียดละออถี่ถ้วนบอกไว้หมดแล้วปัญหาทุกเรื่องในโลกธาตุเนี่ยตอบไว้หมดเรียบร้อย เหตุการณ์ทุกอย่าง เลวที่สุดดีที่สุด นะถึงขั้นจะฆ่าผู้เจ้าก็มีครบหมดแล้วบัญญัติแก้ไว้หมดเรียบร้อยนะ เพียงเรากลับเข้าไปศึกษาเราจะได้ข้อมูลทั้งหมดเอง
ขอโอกาสถามท่านพระอาจารย์ที่ยังไม่เข้าใจ สายปฏิสมุปบาท สามขั้นกกสามตอนขั้นกก
สามตอนทั้งหกคืออะไรเนาะ
คือมัน อวิชชาสังขารและวิญญาณมันอย่างนี้มันสับสนนะ
อ๋อ
ที่ตรงอื่นก็พอคิดไล่แต่สองตอนนี้มันต่อเนื่องกันยังไง มันไม่สามารถที่จะ เข้าใจได้
อวิชชาสังขารวิญญาณเนี่ยเหรอ
ใช่ที่หลังๆไปนี่มัน
เหนือจากผัสสะขึ้นไปใช่ไหม
ก็น่าจะเป็นไปได้
<coughs> จะเริ่มยาก นะ
เนื่องจากผัดแดนจากภาษาขึ้นไปมันไม่เข้าใจนะ มันเข้าใจเพียงภาษาลงมาอย่างนี้นะครับพระอาจารย์
ก็คือ คือเหนือจากผัสสะขึ้นไปเนี่ยคือผัสสะเนี่ยไม่ใช่ก้อนก้อนเดียวแต่มันเป็นองค์ประกอบของธาตุไง พระศาสดาบอกว่า ผัสสะครั้งหนึ่งเนี่ย เช่นผัสสะทางตาจะต้องประกอบด้วยตา รูป แล้วก็วิญญาณทางตา อย่างเงี้ย ผัสสะทางหูจะต้องมีหูมีเสียง มีวิญญาณทางหูคือโสตวิญญาณอย่างนี้ เนี่ยเรียกว่าสลายตนะ นะ แต่นี้สลายตนะเนี่ย อะไรเป็นเหตุเกิดของมันล่ะพระองค์ก็บอกว่านามรูป คือมันต้องมีตัวธาตุมาก่อนนะหูเราเนี่ย อะไรมาประกอบขึ้นเป็นหูล่ะก็คือธาตุดินน้ำไฟลมใช่ไหม นะ ดินน้ำไฟลมเนี่ยมาประกอบขึ้นเป็นหูเป็นตาเป็นจมูกเนี่ย ดังนั้นสลายตนะเนี่ยเกิดมาจากตัวธาตุคือนามรูปนั่นเอง นะ ทีนี้ตัวธาตุเนี่ย นะมันเป็นธาตุตามธรรมชาติเนี่ยหนังสือก้อนดินกรวดหินดินทราย ถ้าไม่มีคนไปรู้มันเนี่ย นะ มันก็เท่ากับไม่มีอะไร ไปรับรู้ นะมันก็เป็นธาตุตามธรรมชาติของมันเฉยๆแต่เพราะมีวิญญาณเนี่ยเข้ามารับรู้มัน ถ้าร่างกายนี้ไม่มีวิญญาณครองร่างกายก็ตาย อย่างนี้ ดังนั้นตัวนามรูปเนี่ยจะมีได้เพราะอาศัยวิญญาณเข้ามารับรู้ อย่างนี้ ตัววิญญาณก็เหมือนกันอาศัยนามรูปเป็นเหตุเกิด นามรูปก็อาศัยวิญญาณเป็นเหตุเกิดต่างคนต่างอาศัยกันเป็นเหตุเกิดทั้งคู่ นะ และตัวนามรูปเนี่ย ปฏิจจสุบาทแบบหนึ่งจะสุดแค่วิญญาณกับนามรูป นะ ต้องทราบว่าปฏิจจสุบาทมันจะมีสอง อันที่พระเจ้าตรัสไว้คือสุดแค่วิญญาณกับนามรูปอีกอันไปจนถึงอวิชชา นะ ดังนั้นปฏิจจสุบาทที่สุดแค่วิญญาณกับนามรูป ถ้าจะให้ดูไปถึงอวิชชาผู้เจ้าจะเปลี่ยนคำว่านามรูปในปฏิจจสุบาทในสายนามรูปเนี่ยเป็นคำว่าสังขาร แล้วขยับขึ้นเนี่ย ก็คือสังขารทั้งหลายก็คือทั้งวิญญาณกับนามรูปทั้งก้อนทั้งระบบเนี่ย นะมีเพราะอวิชชาคือไม่รู้ นะ จริงๆของผมเนี่ยอธิบายไว้ ใน DVD ที่เกี่ยวกับเรื่องปฏิจจสุบาทสามารถดูในเว็บไซต์หรือว่าโหลดไปได้ หรือว่าเดี๋ยวก็เอา DVD ที่ หรือ MP3 ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปฏิจจสุบาทไปฟังทบทวนได้นะครับจะบอกไว้ อย่างละเอียดนะจริงๆก็มีสามารถพูดได้อีกหลายชั่วโมงเลยในเรื่องปฏิจจสุบาทเนี่ยนะครับ
ก็อยากจะถามอีกปัญหาหนึ่ง อันที่ อยู่ในสติปัฏฐานสี่มัน พระองค์ทำไมจึงไม่บอก ปฏิสมุปบาทเข้าไป อยู่ในสติปัฏฐานสี่มัน ปฏิบัติไปก็มีผู้ใดบรรลุ แต่พระองค์ก็บอกว่าถ้าไม่ได้ เห็นปฏิจจสมุปบาทก็ไม่สามารถจะบรรลุได้อย่างนี้
นะฮะ
มันรู้สึกว่ามันจะขัดกันอยู่ตรงนี้หรือยังไง ท่านพระอาจารย์ช่วยอธิบายด้วย
ขัดกันยังไงนะเพราะว่าปฏิจจสุบาทก็คือ
มันไม่อยู่ในสติปัฏฐานสี่มันไม่อยู่ใน
ปฏิจจสุบาทเนี่ยอยู่ทุกที่เลย
คือสูตรที่พระองค์แสดงปฏิสาย สติปัฏฐานสี่มันก็คงไม่มีปฏิจจสมุปบาทก็คงไม่มี
ตัวมันตัวสติปัฏฐานสี่นั่นแหละเป็นปฏิจจสุบาทเลย เพราะเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จะมีเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จะเกิดขึ้นสติปัฏฐานสี่เกิดได้ยังไงเกิดการที่สติมาระลึกได้กลับมาที่กาย
อ๋อ
เวทนาจิตธรรม นั่นน่ะเมื่ออันนี้มีอันนี้จะมีถ้าสติมีนะ ตัวกายคตาสติก็จะมี อย่างนี้ ดังนั้นมันเป็นหลักการกว้างๆกลางๆเลยกฎอิทัปปัจจยตาไง อิมัสสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอิทังอุปชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นใช่ไหม อิมัสสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป โสดาบันเนี่ยจะรู้ว่าเพราะอะไรมีอะไรจึงมีเพราะอะไรเกิดอะไรจึงเกิดเพราะอะไรไม่มีอะไรจึงไม่มีเพราะอะไรดับอะไรจึงดับทุกสิ่งเลยธรรมะทั้งหมดมันเป็นปฏิจจสมุปบาททั้งหมดเลย เพราะมันอาศัยการเกิดขึ้นทั้งสิ้น สติปัฏฐานสี่ก็อาศัยเหตุปัจจัยเกิดขึ้น การสังวรสำรวมอินทรีย์ก็อาศัยเหตุปัจจัยทุจริตสามกายวาจาใจก็เกิดจากเหตุปัจจัย ทุกอย่างทั่วโลกธาตุเกิดจากเหตุปัจจัยหมดเลยครับไม่มีอะไรที่ไม่เป็นปฏิจจสมุปบาท นะ เพราะมันเป็นการอธิบายการทำงานของวิญญาณกับนามรูป ตัวสติปัฏฐานสี่ก็เป็นการอธิบายการทำงานของวิญญาณกับนามรูปนั่นเอง นะเพียงแต่แตกลูกออกมาลึกออกมาเราก็เลยโยงกลับไปไม่ถึงปฏิจจสมุปบาท ก็ อ่านปฏิจจสมุปบาทจากพระโอษฐ์นะครับ ประมาณพันกว่าหน้าเนี่ยอ่านทวนไปเรื่อยๆเพราะนั่นเป็นปฏิจจสมุปบาทเรียกว่า90 กว่าเปอร์เซ็นต์ละที่ท่านพุทธทาสดึงเอามารวบรวมเอาไว้ นะครับ แล้วก็ตามความเข้าใจเดี๋ยวก็เข้าใจเองครับ
ก็ขอโอกาสอีก ก็มีที่ได้อ่านพระสูตรอยู่ในไตรปิฎกไม่รู้ว่ามันจะจริงหรือเปล่า ที่สารีบุตรเนาะ บางครั้ง พระองค์ก็ว่าจริง จริงไหม สารีบุตรว่าไม่เชื่อเพราะยังไม่ได้ปฏิบัติอย่างนี้ ที่นี้จะถือว่าสารีบุตรนี่คัดค้านจะถือหรือเปล่า
อ๋อไม่ใช่ครับพระสูตรนี้เคยเอาขึ้นมาอธิบายแล้ว
คัดค้านคำสอน
ในเนื้อธรรมไม่ใช่อย่างนั้น แต่พระไตรปิฎกเนี่ยไปตั้งชื่อสูตรนี้เองว่าสารีบุตรไม่เชื่อพระเจ้าตรงนั้นไม่ใช่คำของพระตถาคตนะตรงนั้นเป็นคำสรุปของคนทำพระไตรปิฎกเองแล้วไปตั้งชื่อเอง ดังนั้นในชื่อตัวพระสูตรเนี่ยนะหลายๆชื่อเนี่ยมันไม่ใช่บทพยัญชนะของตถาคต แต่ก็มีเหมือนกันที่พระตถาคตเป็นผู้พูดเองว่าพระสูตรนี้ชื่อนี้เช่น มหาจัตตาริสกังธรรมปริยายัง นะ หรือว่าพรหมชาละ หรือสังคามวิชัยนะสูตรนี้ชื่อว่าสังคามวิชัยอย่างเนี้ย อันนี้พระศาสดาตั้งเอง นะส่วนใหญ่นั้นเนี่ยเราไปตั้งกันเองครับแต่เนื้อในไม่ได้เป็นอย่างนั้น ครับ ลองดูในค่ำวันเสาร์นี่แหละเอาพระสูตรนี้มาอธิบายให้ดูดีวีดีย้อนหลังในนั้นได้ ครับ
ก็ขอโอกาสอีกที ก็ที่ พระองค์ว่าไม่ให้เชื่อ10 อย่างอย่างนี้มัน จะขัดกับท่านบอกว่าให้เชื่อพุทธวจนะมันจะขัดกันยังไง
อ๋อก็ ไม่ขัดครับเพราะพระองค์ที่บอกใน10นั้นเนี่ย ไม่ได้มีบอกว่าไม่ให้เชื่อตถาคต ส่วนใหญ่ พระจะไป จำในข้อที่10นะว่าไม่ให้เชื่อตถาคต แต่ในนั้นน่ะพระองค์ตรัสว่าสัมมโนโนคลุอย่าเชื่อเพราะ ผู้พูดเป็นครูของตน แต่พระองค์เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ที่เลิศที่สุดเป็นสัพพัญญูผู้เดียวในโลก ไม่ใช่ครูธรรมดา นะ และพระองค์ก็บอกอยู่ในหลายพระสูตร ว่าให้ฟังคำตถาคตให้เชื่อคำตถาคตถ้าชนเหล่าใดเนี่ยคิดว่าคำของตถาคตควรเชื่อควรฟังเนี่ยข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขแก่เขาทั้งหลายตลอดกาลนาน นะครับ ว่าพระองค์บอกถึงความแตกต่างของตัวพระองค์กับบุคคลในโลกทั้งหมด ว่าพระองค์เนี่ยต่างกับเขายังไงนะอย่างนี้ครับ
คงมีเท่านั้นนะครับ
ครับ
ก็คงมีแต่พระวินัยจะขอถามส่วนตัวนะครับ
ได้ครับ นะซึ่งพระองค์บอกว่าถ้าผู้นั้นเนี่ยภิกษุนั้นเนี่ยประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรรคมีองค์8มาตลอดกาลยาวนานเนี่ยไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ที่จะเวียนกลับไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ นะพระสูตรนี้ก็จะยืนยันว่า ไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ ส่วน อีกพระสูตรหนึ่งก็คือ แม่น้ำที่ คงคาที่ไหลไปสู่ทิศปราจีนหลังไปทิศปราจีนนะ ผู้ที่ประกอบพร้อมแล้วด้วยมรรคแปดเมื่อกระทำให้มากเนี่ยก็จะโน้มเอียงเทเอียงไปสู่นิพพานก็ฉะนั้นเหมือนกัน นะ อันนี้ที่เขายกมา แล้วก็ยกมาเรื่องของกุลบุตรเนี่ย นะที่ กลัวภัยแต่เพราะคลื่นจึงบอกคืนสิกขาไป ก็บอกว่าดูก่อนภิกษุหลายคำว่าภัยเพราะคลื่นเป็นชื่อของความคับใจด้วยความโกรธนะ อีกพวกก็นะกลัวภัยแต่จระเข้เป็นชื่อของความผู้เห็นแก่ท้องนะก็เลยลาสึกไป อีกพวกก็คือนะ กลัวภัยเพราะน้ำวนเป็นชื่อแห่งกามคุณห้าพวกนี้ก็ลาสึกไป ติดกามคุณห้า ติดความโกรธนะ ติดอาหารเห็นแก่กิน นะก็จะสึกออกไป อีกพวกหนึ่งกลัวภัยแต่ปลาร้ายนะก็คือปลาร้ายเนี่ยเป็นชื่อแห่งมาตุคามนะก็ไปหลงใน มาตุคามนะตัวกามคุณห้า ภัยสี่อย่างเนี่ยเมื่อบุคคลบางคนในโลกนี้ออกบวชเป็นบรรพชิตเนี่ยก็ ถ้ากลัวไอ้สี่อย่างเนี่ยก็จะลาสิกขานะ ดังนั้นหรือที่พระสูตรที่พระองค์บอกกับพระสารีบุตรว่าใครกันคือโสดาบันก็คือผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยมรรคแปด นะ แล้วมาบอกประกอบกับพระสูตรที่บอกว่าถ้าคนเจริญมรรคแปดแล้วเนี่ย ไม่ใช่ ฐานะที่จะ เวียนกลับไปสู่เพศต่ำแห่งคฤหัสถ์ ก็แสดงว่าหนึ่งผู้ที่ลาสิกขาเนี่ยนะ ก็ไม่ได้เจริญมรรคมีองค์แปด หรือเจริญมรรคแปดแล้วผิดทางนะเพราะไม่ได้ใช้พุทธวจนะนะ และอย่างที่พระสารีบุตรนะตอบกับภิกษุรูปหนึ่งนะแล้วก็เรื่องไปถึงพระเจ้าแล้วมีการ ถกกันนะก็คือพระสารีบุตรก็จะบอกว่าคนคนนั้นเนี่ย จะต้องมีความลังเลสงสัยในธรรมวินัยเป็นแน่นะ ถึง บอกเลิกสิกขาเวียนกลับคืนไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์นะ นี่ก็เป็น พระสูตรที่เกี่ยวกับ ผู้บอกเลิกคืนสิกขา ซึ่งจริงๆแล้วผู้เจ้าเนี่ย ให้ตักเตือนให้น้อมกลับเข้ามานะ ภิกษุต้องช่วยกันตักเตือน แล้วก็พระองค์ให้รักษาพรหมจรรย์ไว้ด้วยน้ำตานะ ถึงแม้จะมีความทุกข์กายทุกข์ใจน้ำตานองหน้าอยู่ก็ยังสู้ประพฤติพรหมจรรย์นะ แล้วก็ข้อที่ควรสรรเสริญเขาก็คือ พระองค์บอกว่า ธรรมที่ชื่อว่าศรัทธาในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอธรรมที่ชื่อว่าหิริในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ ธรรมที่ชื่อว่าโอตตัปปะ ในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ ธรรมที่ชื่อว่าวิริยะในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ ธรรมที่ชื่อว่าปัญญาในกุศลธรรมทั้งหลายก็ได้มีแล้วแก่เธอ นะ ดังนั้นถ้า ภิกษุนั้นเนี่ย นะมีธรรมห้าประการเนี่ยนะเขาก็จะไม่เวียนกลับไปสู่เพศตามแห่งคฤหัสถ์ นะแม้จะทุกข์กายทุกข์ใจถึงน้ำตานองหน้าเขาก็ยังจะสู้ทนประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป นะ
ข้อถัดไปจากวิชาริศเชียงคำพะเยานะครับ เรียนถามเกี่ยวกับพระสูตรที่พระองค์แสดงเหตุให้สำเร็จสมปรารถนานะครับ ขอข้ามไปที่คำถามเลยนะครับ เรียนถามว่าพราหมณ์มหาศาลนี้คือใคร ถ้าคำของพระพุทธเจ้าเป็นอากาลิโก แล้วตอนนี้อยากทราบว่าพราหมณ์มหาศาลมีอยู่ด้วยหรือครับ
ทำไมไม่มีแล้วใครไปสำรวจว่าไม่มีแล้วเนี่ยนะ มีใครสำรวจทั่วโลกบ้างนะ แล้วก็ในบางครั้งบางคราวเนี่ยเรื่องบางอย่าง ก็อาจจะไม่มีก็ได้เพราะว่ามันหมดยุคนะแล้วก็กลับมามีต่อ นะเจริญขึ้นแล้วก็เสื่อมลงหายไปเจริญขึ้นแล้วก็เสื่อมลงหายไป นะ พระเจ้ายังเคยไปเกิดเป็นในพรหมวิมานอันว่างเปล่ามีอยู่คนเดียวนะไม่มีใครมาเกิดเลยนะ แต่เหตุปัจจัยมันก็มีของมันอยู่นะ
เคยได้ยินพระพุทธเจ้าบัญญัติความเป็นพราหมณ์เองบ้าง ซึ่งก็มีความใกล้เคียงกับความเป็นภิกษุในธรรมวินัยนี้ แล้วอย่างนั้นตระกูลพราหมณ์มหาศาลนี่จะดูขัดขัดหรือไม่ครับ
ก็ไม่ได้ขัดกันก็เหมือนกันนะสองข้อนี้
เรียนถามว่าเคยได้ยินพระอาจารย์แสดงธรรมว่าการมาบวชเป็นภิกษุถ้าหวังความ ทำความเพียรเพื่อเป็นเทพนิกายชั้นใดชั้นหนึ่งนั้นเป็นการประพฤติพรหมจรรย์ที่เศร้าหมอง แล้วทำไมพระองค์ถึงแสดงธรรมเหตุให้สำเร็จสมปรารถนาว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าเธอมีความปรารถนาอย่างนี้ว่า โอหนอเมื่อตายไปแล้วพึงได้เข้าถึงความเป็นสหายแห่งเทวดาชั้นต่างๆนี้
ก็ต้องบอกว่าต้องถามว่าทำไมผู้เจ้าบอกว่าการบวชมาทำความเพียรเป็นเทพนิกายนะชั้นใดชั้นหนึ่งนะแล้วทำไมผู้เจ้าจึงบอกอย่างนี้ เพราะการสร้างเหตุอย่างเนี้ย การสร้างเหตุไปแล้วเดี๋ยวมันจะได้นะ การที่พระองค์บอกให้ไปเป็นเทวดาและบรรลุธรรมในภพของเทวดาก็จะได้นะความสมปรารถนาเนี่ยจะไล่เลียงไปจนกระทั่งถึงการสิ้นอาสวะ เคยดูพระ ที่พระองค์ตรัสกับพระนันทะไหม ที่จะลาสิกขาไป พระองค์ก็ พาขึ้นไปบนสวรรค์ไปดูนางฟ้าสิ บอกเป็นไงนางฟ้าสวยไหมบอกสวยอยากได้ไหมอยากได้นะ บอกเป็นไงกะ แฟนของเธอที่เธออยากจะลาสิกขาไปอยู่ด้วยบอกเหมือนนางลิงถูกไฟลวกไม่สวยเลยสู้นางฟ้าไม่ได้ บอกเราประกันว่าเธอจะได้นางฟ้าเนี่ยครองถ้าอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ต่อนันทาก็เอาแลกนะยอมอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็สร้างเหตุปัจจัยแบบนี้แล้วแต่ นะเหตุปัจจัยคนบางคนเนี่ย ด้วยอยากไปตรงนั้นปั๊บเนี่ยเราสร้างเหตุปัจจัยถามว่าเหตุปัจจัยเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อการสิ้นอาสวะด้วยนะพระองค์มีอุบายวิธีที่แยบคายที่จะดึงคนเข้าไปเข้าไปเข้าไปนะ มันเป็นเหตุปัจจัยเหมือนกันก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยก็ได้ขยับในฐานะที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าถึงวิมุตติหรือนิพพานนะ
เรียนถามต่อว่าศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา ทำไมถึงทำส่งผลให้เกิดได้ในทุกชั้นตั้งแต่ตระกูลสูงไปเทวดาพรหมถึงนิพพาน มันมีความประมาณหรือกะเกณฑ์ในธรรมเหล่านี้ได้หรือไม่ เหมือนกับว่าใครทำห้าอย่างนี้แล้วเลือกชั้นไหนก็ได้ดั่งใจอย่างนั้นเลยหรือครับ
ใช่ใครรู้จริงอะเรื่องนี้พระตถาคตรู้จริงแล้วก็ได้บัญญัติมานะ ดังนั้นเราเป็นสาวกเป็นผู้เดินตามเนี่ยศรัทธาในตถาคตพอไหมล่ะว่าพระองค์เนี่ยตรัสรู้จริงรู้ทั่วโลกธาตุ นะ นั้นเราก็ เพียรตามเดินตามหรือถ้าจะตรวจสอบความพระตถาคตก็ตรวจสอบในสิ่งที่เราอยู่ในระดับของเราพอตรวจได้ เช่นตรวจสอบปฏิจจสุบาทนะ ตรวจสอบอริยสัจสี่นะอิทัปปัจจยตาอย่างเนี้ยเป็นธรรมที่เป็นปัจจตังเห็นชัดๆส่วนอะไรที่เกินความสามารถของเราเนี่ยนะหรือต้องใช้ความสามารถในขั้นที่สูงขึ้นเราก็ต้องเพียรพยายามทำให้ได้สูงขึ้นตรงนั้นแล้วถึงจะปฏิเสธพระองค์ไม่ใช่มาปฏิเสธทั้งที่ สมาธิก็ยังทำไม่ได้ฌานสี่ก็ยังทำไม่ได้ศีลก็ยังกระพ้องกระแพร่งแต่ก็พูดไปเรื่อยตามภาษาของคน ไม่รู้ไม่เชื่อใช่ไหม
มีข้อมูลทางบ้านส่งมาเกี่ยวกับพระสูตรที่ชื่อว่าพระสารีบุตรไม่เชื่อพระพุทธเจ้านะครับ จะอยู่ใน ค่ำเสาร์วันที่2มีนาปี56ครับ
ก็ ย้อนกลับไปดู ซีดีนะในค่ำวันเสาร์ที่2มีนาคม2556นะมีการพิจารณาพระสูตรนี้กันแล้วนะ
ถัดไปจากโยมระยองเนินพระระยองนะครับ ในพุทธวจนะกล่าวว่าในภพเทวดาจะมีเทพบริษัทและภิกษุผู้มีฤทธิ์แสดงธรรม ให้ฟังนั้นขอถามว่าเทพบริษัทนั้นเป็นอย่างไรขอขยายความด้วยครับ
ก็พวกเทวดามานั่งคุยกันนี่แหละนะประชุมรวมกันนะแบบมาฟังธรรมพระพุทธเจ้านะ พวกเทพบริษัทก็มาฟังธรรมกันเยอะแยะนั่นนะเทพบริษัทใช่ไหม
ภิกษุผู้มีฤทธิ์ที่ขึ้นไปแสดงธรรมในภพเทวดานั้นปัจจุบันยังมีอยู่หรือไม่ และหากตอนนี้เมื่อเราตายไปและได้ไปกำเนิดในภพเทวดา ก็หวังว่าจะได้พบเช่นที่ฟังคำบรรยายไว้ในพุทธวจนะบ้างเผื่อจะได้มีโอกาสบรรลุในภพนั้นครับ
ไม่มีใครไปสำรวจหรอกว่าใครยังมีอยู่หรือไม่นะ แล้วก็พระเจ้าตรัสไว้ถึง4โอกาสนะถ้าไม่ได้โอกาสนี้จะได้โอกาสนี้ไม่ได้โอกาสนี้จะได้โอกาสนี้นะได้ทั้ง4โอกาสหรือตัวเองระลึกถึงบทแห่งธรรมเองก็ยังได้